วันนี้เราจะสุ่มแบบใจเย็นนะฮะเราจะไม่ใช้อารมณ์ และแล้วชุดมัมมี่ก็กลับมานะฮะซึ่งแค่เห็นผมก็ปวดท้องแล้วเพราะถ้าเกิดเพื่อนๆติดตามช่องผมอยู่เมื่อปีที่แล้วนะฮะผมก็ได้เปิดไปแล้วและเสียไปประมาณ 30,000 UC แต่ไม่ได้สักชุดเลยโคตรเซ็ง ไม่ใช่แต่ถามว่าคุ้มไหมจาก130กล่องที่สุ่มมาไม่ท้ายอันแรกด้วยจะครบ300กล่องแล้วนะน้องชาย ไอ้ หวังว่าจะไม่ซ้ำรอยและรอบนี้ก็มี M4 ใหม่มาด้วยนะครับที่ผมเคยได้ spoil ไปแล้วและถ้าหากว่าผมเปิดได้ในวันนี้นะครับผมก็จะอัพให้ตันณทันทีเลยและตอนนี้ผมเป็นร้อนในด้วยโอ้โหโคตรเจ็บเลยเป็นที่ไหนไม่เป็นเป็นที่โคนลิ้นโคตรจะเจ็บ โอ้ skip อยู่เหรออ๋อการันตีโถ่เอ้ยไม่การันตีปืนแต่การันตีระเบิดกับมาลาตอฟก็โอเคนะฮะ ในนี้มี M4 อยู่ โอเคโอเคโอเคคือถ้าไม่ได้ถามว่าเติมอีกไหม ก็คงเติมแหละ <laughs> แต่ก็หวังว่าจะอ๋อระเบิดการันตีโถเอ้ยรอบที่3หมุนให้รุ้นหน่อยได้ไหมไม่รอบที่4ใช่แล้วผมไปเห็นช่องหลายๆช่องแล้วแหละคือค่อนข้างที่จะหยาบพอสมควรและผมไม่อยากเป็นหนึ่งในนั้น ถึงผมจะรู้สึกว่าผมเป็นแน่ๆเพราะดวงของผมมันจังไรมากๆก็หวังว่าจะไม่เป็นนะ ขอเถอะนะขอร้องละนานๆทีให้กันบ้างนะ ให้กันบ้างโอ้โหโอเคมาทีเลี้ยวถึงจะไม่ได้ต้องการนะตอนนี้ก็เถอะนะ เอ้ยใช่โหเห็นเป็นชุดแล้วแบบมีลุ้นอยู่แต่ไม่ใช่นะได้ก็ได้แต่แบบ หมุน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 ไม่หมุนเลยไม่หมุนเลย พักสักแป๊บนึงพักหายใจก่อน
และถ้าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำ Redpotion ร้านบริการเติมเกมมือถือสุดคุ้ม สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น นอกเหนือจากนี้ทางร้านเองก็ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ หรือดูที่ใต้คลิปของผมได้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่ออี
วันนี้เราจะสุ่มแบบใจเย็นนะฮะเราจะไม่ใช้อารมณ์ โอ้ย อย่างน้อยก็มีอะไรแทรกมาอยู่นะอย่างน้อยนะอย่างน้อยอย่างน้อยอย่างน้อย อย่างน้อยโอ้โห อย่างน้อยใช่อย่างน้อยก็ยังมีอะไรแทรกมาอยู่โอ้โหซ้ำว่ะแม่งเอ้ย ขอชุดมัมมี่ ที่ไม่ใช่อันเก่า อันใหม่อันไหนก็ได้ เฮ้ย ขอละนะ เอ้ย M4 ก็ได้ ตอนนี้ขอสักอย่าง เอาให้แบบชื่นใจหน่อย ว่าแบบ โอ้โห แต่โอเคยังไม่มีแหละ แต่ก็แบบไม่ได้อยากได้ ขอเธอ ไม่เลยอ๋อไม่มีเหรอโอ้แต่ผมมีชุดแล้วมั้งถ้าผมจะไม่ผิด อ๋อ PUBG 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 ไม่น่ารักเลย ยิ่งสุ่มยิ่งเจ็บ อ่ะไอ้ยโอ้โห โดนไปแล้ว150กล่อง อีก50กล่องสุดท้ายนะครับแล้วเราเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันว่าเราจะได้ MC กันหรือเปล่าขอได้ไหม ขอ10กล่องสุดท้ายดี โอ้โห คือขอ สักชิ้นได้ไหมสักชิ้นเถอะนะตอนนี้ยังไม่เห็นวี่แววอะไรเลย โอ้ my god อ๋อ what the fuck คือตอนนี้แบบ มันเป็นไข้หัวร้อนมากโอ้โหหน้าผากร้อนจีเลย รอบสุดท้าย โอ้โหแล้วแม่งซ้ำอีกโอ้ปวดหัว10,000 กว่า UC แล้วนะแต่ไม่ได้ อะไรเลยแต่เรายังมีลุ้นอยู่เรายังมีลุ้นอยู่ โอ้ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังเหลืออีก3กล่องยังเหลืออีก3กล่องยังดีนะที่ไม่ใช่เพนแต่เนี่ยผมพูดไปแล้วเนี่ยกลัวเหลือเกิน เล่นแม่ ว่าแล้วไม่ได้พูดเลยยังดีนะที่ไม่ใช่เพนยังดีนะที่ไม่ใช่เพน กล่องที่3 พูดทำไมวะพูดทำไมวะเนี่ย ยังดีนะที่ไม่ใช่เพน แก้เคล็ดสักรอบเลยกัน โอ้ไม่มีการันตีด้วยชุดมันมีไม่มีการันตีปวดหัวปวดหัวไม่เป็นไรรอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้วเนี่ยแหละผมสัมผัสได้ว่ามันจะ ต้องออก ก็ยังดีกว่าเพนวะเดี๋ยวให้โอกาสอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันไม่ใช่ไม่ผมไม่ได้มาถึงรอบนี้นะเดี๋ยวมีอีกคลิปหนึ่ง แต่อันนี้แถมคันไม้คันมือเหลือเกิน คันไม้คันมือเหลือเกิน วู้ ชอบว่ะชอบดวงตัวเองจริงๆไอ้สักไอ้ชั่วแม่งเอ้ยข้างห้องจะด่าไปเนี่ย